สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับในช่องสูตรคำนวณเลขเด็ดนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ครับก็มาดูสูตรหลักสิบบนนะครับสูตรนี้ก็เข้านะครับเข้าต่อเนื่องนะครับสูตรนี้นะครับก็ถือว่า แม่นมากๆนะครับสูตรนี้นะครับยังไม่หลุดนะครับ งวดนี้ก็ขอให้เดินต่อนะครับ สูตรนี้นะครับเข้าต่อเนื่องนะครับ เรามาดูสูตรนี้กันนะครับยังไม่หลุดนะครับสูตรนี้ก็เข้าเลข0นะครับ ทีนี้เรามาตามต่อกันนะครับในงวดวันที่16พฤศจิกายนพ.ศ. 2563นะครับ ว่าจะได้ตัวไหนนะครับ เราก็ มาทบทวนสูตรกันก่อนนะครับสูตรนี้ผมเริ่มตั้งแต่งวดวันที่16สิงหาคมนะครับ เพื่อหาผลในงวดวันที่16พฤศจิกายนนะครับงวดที่จะถึงนะครับ เรามาดูนะครับว่าสูตรเป็นมาอย่างไรนะครับสูตรนี้ผมจะเอาหลักร้อยนะครับมาบวกกับหลักหน่วยล่างนะครับ บวกกันเลยนะครับ8บวก8ก็เป็น16นะครับ16เราเอาแต่เลข6นะครับ6เพิ่มไป1แต้มก็เป็น7 7เพิ่มไป1แต้มก็เป็น8 8เพิ่มไปอีก1แต้มก็เป็น9นะครับ ผลการออกรางวัลงวดวันที่1กันยายนนะครับเลขออก9 9 9 9 9 9 7ข้างล่าง98นะครับ9ก็เข้าหลัก10บนนะครับ9เข้าหลัก10บน ลมก็พัด เย็นขนาดนะครับฝนจะตกแล้วเด้อพี่น้อง ฝนก็จะตกแล้วนะครับพี่น้อง9นะครับ9บวก8 9บวก8ก็เป็น17เราแต่เลข7นะครับ7เพิ่มไป1แต้มก็เป็น8 8เพิ่มไปอีก1แต้มก็เป็น9 9เพิ่มไปอีก1แต้มก็เป็น10เราแต่เลข0นะครับ ผลการออกรางวัลงวดวันที่16กันยายนเลขออก2 4 4 0 8 3ข้างล่าง57นะครับ8ก็เข้าหลัก10บนนะครับ 0 บวก 7ก็ได้7นะครับ7เพิ่มไป1แต้มก็เป็น8 8เพิ่มไปอีก1แต้มก็เป็น9 9เพิ่มไปอีก1แต้มก็เป็น10เราแต่เลข0นะครับ ผลการออกรางวัลงวดวันที่1ตุลาคมเลขออก8 3 7 8 9 3ข้างล่าง5 9 9ก็เข้าหลัก10บนนะครับ8บวก9ก็เป็น17 17เราแต่เลข7นะครับ7เพิ่มไป1แต้มก็เป็น8 8เพิ่มไปอีก1แต้มก็เป็น9 9เพิ่มไปอีก1แต้มก็เป็น10เราแต่เลข0นะครับ ผลการออกรางวัลงวดวันที่16ตุลาคมเลขออก286051ข้างล่าง38นะครับ ก็ผิดไป1งวดนะครับโทษทีนะครับ <laughs> ลืมไป ผิดไป1งวดนะครับพอดี ไม่เข้าหลัก10นะครับแต่ไปเข้าหลักร้อยก็ถือว่า ผิดนะครับแต่ก็ยัง เด่นอยู่นะครับถือว่าเป็นเลขเด่นอยู่นะครับสูตรนี้นะครับก็ถือว่าเด่นอยู่นะครับ แต่ก็กลับมาเดินดีนะครับเกิดกลับมาเดินได้นะครับก็ถือว่าโชคดีนะครับกลับมาเดินนะครับ เรามาดูงวดที่ผ่านมานะครับ เขาก็เดินมานะครับเขาก็เดินมาเป็นหลัก10ก็คือเลข0นะครับ0บวก8ก็ได้8นะครับ8เพิ่มไปอีก1แต้มก็เป็น9 9เพิ่มอีก1แต้มก็เป็น10 10เราแต่เลข0นะครับ0เพิ่มไป1แต้มก็เป็น11เราแต่เลข1นะครับ ลมก็พัดแรงนะครับช่วงนี้นะครับ ผลการออกรางวัลเลขออก5 0 6นะครับ4 0 4ข้างล่าง40นะครับ ครับ โอ้ยลมหนอลม ให้ทำเสร็จก่อนนะครับ ลมไหวลมให้ทำเสร็จก่อนคำนวณให้พี่น้อง ได้ชมกันก่อน สูตรนี้นะครับสูตรนี้ผมจะเอาหลักร้อยนะครับ บวกกับหลัก หน่วยล่างนะครับ บวกกันเลยนะครับ4บวก0 4บวก0ก็ได้4นะครับพี่น้อง4บวก0ได้4นะครับ วางตรงนี้ไปเลย4บวก0ได้4 4เพิ่มไป1แต้มก็เป็น5 5เพิ่มไป1แต้มก็เป็น6 6เพิ่มไป1แต้มก็เป็น7นะครับ โอ้ยลมพัด ครับเลขเด่นของเรามีเลข4เลข5เลข6เลข7นะครับตัวไหนจะมานะครับหลัก10บนนะครับ มาลุ้นกันในงวดวันที่16พฤศจิกายน63นะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนสบทหน้าใหม่แล้วนะครับ จดไว้เลยนะครับ หลัก10บนของเรามีเลข4เลข5เลข6เลข7นะครับ ก็เข้ามาต่อเนื่องนะครับก็ถือว่าสูตรเดินดีอยู่นะครับหลุดไป1งวดนะครับ ขอบคุณมากนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับในช่องสูตรคำนวณเลขเด็ดนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพด้วยนะครับช่วงนี้ เดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดออกนะครับ ขอบคุณมากครับ